ตำนานญี่ปุ่น คำพูดต้องห้ามในห้องน้ำสถานีรถไฟ อย่าทักคนในห้องข้างๆแม้ว่าเขาจะเรียกชื่อคุณชื่อเรื่อง เสียงจากห้องที่3สถานที่ต้องคำสาป ห้องน้ำหญิง สถานีรถไฟโบราณ ชินคาเรต เรื่องเล่าณสถานีรถไฟแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันไม่มีผู้ใช้งานมากนัก เนื่องจากเส้นทางรถไฟสายนี้ถูกยุบไปหลายปีแล้ว แต่สถานีก็ยังเปิดไว้ในบางช่วงเวลาเพื่อใช้เป็นจุดพักของเจ้าหน้าที่หรือเป็นที่หลบฝนของนักเดินทางหลงทางห้องน้ำหญิงของสถานีชินคาเรตมีคำเตือนลึกลับติดไว้ที่หน้าประตูด้วยหมึกสีแดงซีดจาก หางอย่าพูดชื่อใครในห้องน้ำอย่าทักห้องข้างๆ ถ้าได้ยินเสียงตัวเองเรียกชื่อจากห้องถัดไปอย่าขานตอบว่ากันว่าเมื่อประมาณ 40 ปีก่อนมีเด็กสาวมัธยมปลายคนหนึ่งฆ่าตัวตายภายในห้องน้ำห้องที่ 3 ห้องสุดท้ายด้านในสุด ด้วยการกรีดข้อมือและใช้เลือดเขียนชื่อของเธอไว้บนผนังว่าโยโกะตั้งแต่นั้นมาทุกๆ ปีจะมีหญิงสาวอย่างน้อยหนึ่งคนที่เข้าห้องน้ำนั้นแล้ว มีอาการประสาทหลอนเหมือนได้ยินเสียงใครบางคนเรียกชื่อเธออย่างแผ่วเบาจากห้องข้าง หาให้ยูริ ยูริจังบางคนบอกว่าตอนแรกเหมือนเสียงเพื่อนบ้างว่าเป็นเสียงแม่แต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆเสียงนั้นกลับไม่มีจังหวะหายใจและเอ่ยชื่อด้วยน้ำเสียงผิดปกติเหมือนกับบันทึกเสียงที่ถูกกรอซ้ำๆหากใครขานรับชื่อหรือเอ่ยกลับไปว่าใครอยู่ในนั้น ก็จะพบกับประตูห้องถัดไปที่แง้มออกไม่มีใครอยู่แต่เงาของหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวลากพื้นมักปรากฏในกระจกในชั่วพริบตาและเสียงจากในห้องนั้นจะดังขึ้นเรื่อยๆว่ายูริเธอตอบแล้วมาอยู่ด้วยกันเธอหลายคนที่ขานชื่อกลับหายตัวไปจากสถานีนั้นโดยไร้ร่องรอยไม่ปรากฏในกล้องวงจรปิดไม่ถูกพบอีกเลยเจ้าหน้าที่สถานีจึงพยายามล็อกประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาแต่บางคืน แม้ไม่มีใครเปิดเสียงกดชักโครกจากห้องที่3ยังคงดังขึ้นเองเป็นจังหวะและเสียงแผ่วเบาจากผนังก็จะกระซิบชื่อของคุณคำเตือนห้ามในตำนานนี้ห้ามพูดชื่อใครในห้องน้ำโดยเฉพาะชื่อของผู้หญิงห้ามตอบกลับเสียงที่เรียกชื่อคุณแม้จะเป็นเสียงคนสนิทห้ามมองเข้าไปในกระจกหลังได้ยินเสียงจากห้องข้างๆห้ามเข้าใช้งานห้องที่3หลังเวลา3 ทุ่มกดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห ไม้ไต่คู่นอนหนูคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น